ครับวันนี้ สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย ได้ เปิดโครงการ ที่จังหวัดระยอง ในโครงการเกี่ยวกับการเพิ่มศักยภาพ ของ แกนนำเครือข่ายชมรมต่างๆของสมาคมเนี่ยครับ คือวันนี้ต่างคนต่างที่เรากำลังพร้อมที่จะ เดินทางออกจาก ในทุกจังหวัดนะครับที่เป็นเครือข่ายของสมาคมเรา เริ่มเดินทางกันมาตั้งแต่เช้า จะถึง ระยองในจุดมุ่งหมายของเรานั้นก็เย็นวันนี้นะครับ ซึ่ง ที่เราได้ เชื้อเชิญ กับชมรมเครือข่ายและแกนนำ เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นั้น จุดมุ่งหมายของการเพิ่มศักยภาพ ในการพัฒนาให้กับเครือข่ายของชมรม ของสมาคมคราวนี้ ก็จะเริ่ม ด้วยการเรียนรู้หลักการในวิธีการเขียนโครงการที่ถูกต้อง และก็เป็นไปตามหลักการ ของสากลทั่วๆไป ในการที่จะนำงบประมาณนี้ไปสนับสนุนกิจการของ ตัว แต่ละชมรมเพื่อให้เป็นไปตาม เป้าหมายและก็ถูกต้อง ตาม จุด มุ่งหมายของการทำงานเพื่อผู้บกพร่องทางจิตอย่างแท้จริงจุดมุ่งหมายที่แท้จริงก็คือว่า ชมรมแต่ละชมรม ในทั้งหมด 224 ชมรม ที่เป็นเครือข่ายของเราเนี้ย ยังไม่เข้าใจ อย่างถ่องแท้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในหลักการและวิธีการเขียนนั้นน่ะ มันยังไม่สมดุลกันและยังไม่เกื้อกูลกันในเรื่องของหลักการและเหตุผลที่จะทำงานในกิจกรรมนั้นๆ ก็จะได้รับความรู้เพิ่ม ศักยภาพของตัวเองสามารถที่จะเขียนให้ หลักการเหตุผลสอดคล้อง กับที่กำหนดวัตถุประสงค์ ตามกลุ่มเป้าหมายนั้น ออกมาเป็นผลที่คาดหวังนั้นได้บรรลุเป้าหมายไม่น้อยกว่า 75% ขึ้นไปเพราะนั้นความตั้งใจของสมาคมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกเครือข่ายที่มาและทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม จะมีความรู้ความเข้าใจสามารถนำเอาไปเขียนโครงการและใช้งานได้จริงตรงตามวัตถุประสงค์และก็เป็นไปในกลุ่มเป้าหมายที่ตัวเองต้องการทั้งหมด ครับ
โครงการครั้งนี้แนวทางของเราคือเราอยากพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายของเรา นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเครือข่ายสมาคมของเรา ทิศทางการทำงานน่ะไม่ชัดเจนไม่เป็นรูปธรรม และบางชมรมที่ตั้งมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเข้าไม่ถึงแหล่งทุน การทำงานแล้วก็เลยแบบ มีการสะดุด พอเข้าไม่ถึงแหล่งทุนไม่มีคนมาสนับสนุนทำให้คนที่ทำงานน่ะบางครั้งก็หมดกำลังใจในการทำงาน เราก็เลยคิดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้แกนนำเครือข่ายของเราเนี่ย มีเรียกว่ามีทักษะหรือมีความรู้ในการวางแผนการทำงาน และนำไปสู่ของการเขียนโครงการในการที่จะพัฒนาองค์กรเครือข่ายของตนเองอะค่ะ
ตั้งความหวังกับเครือข่ายมากน้อยเพียงใดคะ
จริงๆต้องบอกว่า ตั้งความหวังไว้สูงมากเลย อย่างน้อยกลุ่มเป้าหมายของเรา 300 กว่าคนที่มาที่นี่ ขอครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะ ไม่ถึงกับเต็มร้อยนะคะ 50% ก็ได้ที่ อบรมแล้วนำความรู้กลับไปใช้ แล้วก็ได้เห็นความก้าวหน้าขององค์กรที่สำคัญคือ เราอยากเห็นความเข้มแข็ง ความมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนที่สามารถทำงานได้ เพื่อเป้าหมายของเราคือถ้าองค์กรเข้มแข็งแล้วเนี่ยนำไปสู่การดูแลช่วยเหลือคนพิการทางจิตที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
แนวทางการแก้ไขเรามียังไงบ้างคะ
ค่ะ แล้วก็ คือในการทำโครงการแต่ละโครงการจริงๆกลุ่มเป้าหมายเราจะระบุชัดเจนแล้วว่าโครงการครั้งนี้เราต้องการใครอย่างเช่น โครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายของเราครั้งนี้เราอยากได้แกนนำที่เป็นผู้แทนคณะกรรมการของชมรมนั้นๆ แต่เป้าหมายที่มาจริงวันนี้ก็ยังมีบางชมรมที่ไม่เข้าใจ ส่งสมาชิกซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายใหม่ของเขาเข้ามารับรู้มาเรียนรู้ถามว่างานจะประสบความสำเร็จไหม ก็ระดับหนึ่งเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะเรา300คนก็คือหวังแค่ 50% แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือคนที่มาที่นี่เขามีความเป็นจิตอาสาอยู่แล้วที่อยากทำงานเพราะฉะนั้น ถึงแม้วันนี้เขาจะไม่เรียนรู้แต่เอกสารที่เรานำไปให้ถ้าเขาไปสานต่อโดยบอกกับ คณะกรรมการในชมรมของเขา นะคะให้รับรู้ว่าเขามาที่นี่เขาได้อะไรเราไปคุยกันต่อแล้วดูจากเอกสารดูจากการเล่า นะคะก็เชื่อว่า คนที่ไม่ได้มากับคนที่มาเขาน่าจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ค่ะ
ค่ะแล้วกรณีในการในชมรมหรือว่าในเครือข่ายของเรานะคะอยากจะทราบแหล่งทุนนอกจากของทางบก.หรืออะไรทางการที่เราสนับสนุนอยู่แล้วมันมี ทางไหนแนวทางไหนที่เขาสนับสนุนแหล่งทุนเราบ้างค่ะ
ค่ะในตัวโครงการวันนี้เราก็จะมีบอกนะคะเดี๋ยวเราช่วงบ่ายวันนี้เราจะบอกว่าแหล่งทุนที่องค์กรเครือข่ายของเราสามารถเข้าถึงมีที่ไหนบ้างนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือกิจกรรมทุกครั้งของสมาคมเนี่ยจะพยายามเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งสามารถให้แหล่งทุนเราได้เนี่ยมาให้เรารู้จักเพราะว่าปัญหาของเครือข่ายของเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำงานเชิงเดี่ยวไม่ทำงานเป็นทีมไม่ทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นก็เลยเข้าไม่ถึงแหล่งทุน
ค่ะจุดบอดมันมีตรงไหนบ้างคะ
ค่ะก็จากที่เห็นการทำงานนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมีความเป็นจิตอาสาแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยงั้นการทำงานที่องค์กรของเราเนี่ยเข้มแข็งหรือว่ายั่งยืนได้เนี่ยคนที่มาทำงานเกี่ยวกับองค์กรของคนพิการสิ่งที่สำคัญคือต้องมาด้วยใจ
ค่ะ
ต้องมีจิตอาสาแบบเต็มร้อยต้องบอกว่ามาทำแล้วต้องไม่คิดว่าตัวเองจะได้อะไร นะคะเพราะว่าถ้าบอกว่ามาแล้วจะได้อะไรไหมคือมันต้องลองมาดูก่อนว่ามาแล้วได้อะไรเพราะอย่างบางคนบอกว่าวันนี้มาแล้วเนี่ยเขาได้ความรู้เยอะมากเลยอันนี้คุณได้แล้วค่ะวันไหนถ้าคุณออกจากบ้านมาแล้วคุณไม่คิดอะไรแล้วมาเจอในสถานการณ์ที่คุณกำลังอยู่นั้นนะคุณจะเห็นเองว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยมันมีคุณค่ามากเพราะคุณค่าที่คุณได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินอาจจะเป็นเรื่องของความรู้อาจจะเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ถ้าเราอยู่บ้านอยู่ในจังหวัดเดียวของเราเองเนี่ยเราจะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บอกว่าถ้าชมรมเครือข่ายจะเข้มแข็ง เต็งยืนยันนะคะว่าจะต้องมีจิตอาสาต้อง จิตและใจต้องตรงกันและที่สำคัญคือความเสียสละ และต้องมีเวลาในการทำงานถ้าบอกว่าเป็นจิตอาสาแต่ไม่มีเวลาทำงานและไม่มีความเสียสละยังไงงานก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ แล้วก็บางครอบครัวนะคะตัวเองมีจิตอาสาแต่ว่าครอบครัวไม่มีจิต อันนี้เราควรแก้ไขยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าอาสาสมัครเนี่ยเวลาทำงานนะคะทำแล้วครอบครัวต้องมีความสุขไปกับเราด้วย นะคะสมมติว่าเรามีจิตอาสาแต่ว่าคนในครอบครัวยังไม่เห็นความสำคัญของการเป็นผู้ให้หรือการช่วยเหลือคนอื่น เราก็ต้องคุยกันแบบตรงๆอะค่ะว่าเวลาส่วนของเราที่เหลือเนี่ยเราถ้ารู้จักแบ่งปันให้คนอื่นเนี่ยเชื่อว่าคนในครอบครัวเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็เรียกว่าอะไรเรามีคลื่นลูกเดียวกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่เคยคุยกันแต่ถ้าเกิดเราได้มีการคุยกันไปทำกิจกรรมร่วมกัน ทุกคนจะเข้าใจค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสมาคมนะครับที่ได้กรุณา ใช้สถานที่นะของจังหวัดระยองนะครับวันนี้ผมมีความตั้งใจนะครับที่จะมาก่อนเวลาโดยไม่นัดหมายเลยนะครับเพื่อที่จะเห็นกิจกรรมนะที่เป็นส่วนหนึ่งครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมตามโครงการที่ดีมากนะครับแล้วก็ ผมเห็นผู้เข้ารับการอบรมก็คือทั้งเครือข่ายทั้งแกนนำเครือข่ายเนี่ยนะมีความพร้อมนะมีความสุขครับผมมั่นใจครับว่าโครงการนี้จะสามารถเพิ่มศักยภาพของแกนนำกับเครือข่ายได้เป็นอย่างดีครับในการที่จะทำให้ ผู้พิการเนี่ยสามารถอยู่ในสังคมแล้วก็มีระบบการฟื้นฟูสมรรถภาพที่ดีขึ้นครับครับที่จริงตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดหรือตำแหน่งใดๆก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งซึ่งเป็นกลไกของรัฐนะครับพวกกลไกของรัฐต่างๆเนี่ยผมมีความมั่นใจอยู่แล้วครับว่า เห็นความสำคัญนะฮะของ ผู้ที่ด้อยโอกาสหรือผู้พิการนะครับซึ่งในส่วนของผมเนี่ยผมเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดซึ่งดูแลทางด้านงานสังคมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นงานสังคมเนี่ยนะจะเป็นงานที่ถือว่าเป็นงานฐานรากนะงานที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นะถือว่าเป็นงานที่มีความ เป็นการเริ่มต้นจากฐานรากครับถ้าไม่มี การดูแลคุณภาพชีวิตของ พี่น้องประชาชนนะฮะก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาในส่วนอื่นได้ครับเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับคนพิการคนด้อยโอกาสและการ พัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ผมถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับผมดูแล้วจากผู้ที่เข้ารับการสัมมนานะครับจะเป็นผู้สูงอายุนะครับในเบื้องต้นเลยเนี่ยอยากจะให้ไป กราบนะฮะหลวงปู่ทิมนะครับที่วัดละหารไร่นะฮะซึ่ง จะมีพระรูปขนาดใหญ่เลยนะฮะของหลวงปู่ นะครับซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดระยองนะครับนอกนั้นก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งครับไม่ว่าจะเป็นเกาะเสม็ด นะครับแล้วก็ชายหาดต่างๆนะฮะ ตอนนี้เสียดายครับผลไม้ยังไม่ออกครับถ้า อีกสัก2เดือนนะฮะจะมีผลไม้ก็จะแนะนำครับเรามีบุฟเฟ่ผลไม้แล้วก็มีสวนต่างๆมากมายครับที่ขึ้นชื่อก็เป็น เรื่องของทุเรียนเงาะแล้วก็มังคุดนะครับสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆเรื่องของชายหาดเรื่องอาหารทะเลที่นี่ยอดเยี่ยมที่สุดครับสะอาดแล้วก็ถูกครับ
สวัสดีค่ะศิริณัฐอ่อนสวัยนะคะ เป็นผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมองค์กรและเครือข่ายนะคะกองส่งเสริมสิทธิและสวัสดิการคนพิการค่ะมาตรฐานเนี่ยถ้าเข้าสู่การรับรองมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นชุดความรู้เป็นเครื่องมือนะคะเป็นนกลไกเป็นแรงจูงใจที่ทำให้องค์กรเนี่ยมีความเข้มแข็งนะคะโดยเฉพาะผู้นำองค์กรเนี่ยนะคะรวมถึงกรรมการบริหารเนี่ยจะต้องบริหารงาน อย่างมีประสิทธิภาพนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดบริการเนี่ยก็จะทำให้เป็นระบบนะคะแล้วก็เกิดความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีความเป็นมาตรฐานนะคะคือถ้าถามว่าถ้าทำรับรองมาตรฐานแล้วได้อะไรนะคะก็คือจะทำให้การทำงานขององค์กรเนี่ยแล้วก็การจัดบริการให้กับคนพิการเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะเป็นที่ไว้วางใจอ่ะแล้วก็ทำให้องค์กรเนี่ยได้รับประโยชน์นะคะคนพิการได้รับประโยชน์เป็นที่พึ่งของคนพิการได้นะคะแล้วก็แหล่งทุนก็ให้ความเชื่อถือเวลาไปขอสนับสนุนหรือระดมทุนที่ไหนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะทำให้ได้งบประมาณในการพัฒนาองค์กรมากขึ้นนะคะปัจจุบันนี้นะคะมีองค์กรด้านคนพิการเนี่ย500 ถึง 800 องค์กรนะคะที่จัดตั้งขึ้นมาในประเทศไทยนะคะแต่ว่ามีองค์กรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเนี่ยที่ผ่านไปแล้วเนี่ย261 องค์กรนะคะแต่ว่ายังอยู่ในอายุมาตรฐานเนี่ยประมาณ 156 องค์กร เมื่อได้รับรองมาตรฐานแล้วเนี่ยทางพก.เนี่ยนะคะเรามีระเบียบนะคะระเบียบในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณนะคะให้กับองค์กรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานนะคะถ้าท่านได้ผ่านระดับดีมากเนี่ยท่านก็จะได้ 30,000 บาทนะคะถ้าระดับดีก็ 25,000 บาทและระดับผ่านได้ 20,000 บาทงบประมาณตัวนี้เนี่ยมีไว้เพื่อการส่งเสริมการรักษามาตรฐานเพื่อจะสนับสนุนเป็นค่าบริหารจัดการองค์กรส่วนใหญ่กรรมการบริหารเนี่ยจะมาจากจิตอาสาไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อมาสมัครมาตรฐานแล้วผ่านการรับรองแล้วเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพก.นะคะแล้วก็จะได้เรื่องของการสนับสนุนองค์ความรู้ผ่านและได้รับการเผยแพร่สู่เว็บไซต์นะคะสู่สื่อ ต่างๆนะคะก็คือเราจะมีการประกาศเกียรติคุณมอบโล่ในงานวันคนพิการสากลโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นผู้มอบโล่แล้วก็จะมีสื่อแล้วมีการจัดประกาศเกียรติคุณผ่านเว็บไซต์ด้วยนะคะองค์กรที่ผ่านมาตรฐานแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะไปจดแจ้งเป็นศูนย์บริการคนพิการก็จะต้องมาต่ออายุเพราะว่าถ้ามาตรฐานหมดอายุลงเนี่ยการรับรองมันก็จะสิ้นสุดลงทีนี้เขาก็อยากจะให้คุณสมบัติของศูนย์บริการเนี่ยมีมาตรฐานอย่างต่อเนื่องเขาก็เลยต้องยื่นตรวจมาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ในครั้งนี้เรามีแกนนำมาจากทุกภาค นะคะ ก็รวมแล้ว 200 กว่าคนนะคะ แล้วก็แกนนำ ในทุกกลุ่มก็มีประสบการณ์การทำงานที่หลากหลายนะคะ บางท่านนี่ก็มากกว่าเกิน 10 ปี บางท่านก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบเหมือนเด็กทารกก็กำลังวัยต่อแตะสักขวบหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราแบ่งกลุ่มเนี่ยก็จะทำให้เขาได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งเราก็สรุปมาได้ว่าเราพบได้ว่าสิ่งที่เราตั้งคำถามกับแกนนำว่าลงไปทำงานอยู่ทุกวันทุกเดือนทุกปีมาเป็นปีๆแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างในเครือข่ายที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีแนวทางการแก้ไขยังไงนะคะ แล้วก็เราให้เขา ให้คะแนนความรุนแรงของปัญหาด้วย เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเอ๊ะความรุนแรงของปัญหานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไหมนะคะ จากนั้นเราไม่ให้มองแต่ปัญหาอย่างเดียว แต่เรามองว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ เพราะฉะนั้นรีบๆมารักษานะคะ รักษาอะไรก็ตามแต่เนิ่นๆเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตดีคุณภาพดี แล้วคุณไม่ต้องมานั่งหนักใจว่าพอฉันแก่ตายไปแล้วใครจะดูแลลูกหลานฉันที่เจ็บป่วยนะเขาสามารถดูแลตัวเขาเองได้นะคะ อันนี้ยืนยันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากิจกรรมโครงการนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกได้รับความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ สร้างรายได้โดยตรงอะค่ะ คือสามารถเอาของมาขายได้
ค่ะ
แล้วก็เข้าอบรมก็มีความรู้เสริมในด้านจำพวก สิ่งที่เราไม่รู้อย่างเช่นการเขียนโครงการหลักการอะไร ทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็สิทธิ์ของคนพิการอีกทางจิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
ปลาบปลื้มใจคือ ตอนแรกหนูไม่คิดว่าจะมาในจุดนี้ได้ เพราะปกติก็คือเป็น ผู้ป่วยจิตเภทที่ถูกลืมมากกว่าค่ะ คือไม่ได้รับการเอาใจใส่ นอกจาก จะดูถูกแล้วก็ยังแบบว่าขังให้เราอยู่ในกรอบของความเป็น
ค่ะ
คนบ้า หรือว่าทางเหนือเขาเรียกว่าผีบ้าเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีคุณค่าในตัวเองเลย แต่พอวันหนึ่งหนูไปรับยาแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ พอใจก็พาไปรักษารับยามา และ มารับยาที่จังหวัดแพร่ก็ ได้คำแนะนำจากคุณเริงจิตตุ้ยดงค่ะ
ค่ะ
คุณพยาบาลจิตเวชนะคะ ก็ท่านก็บอกให้มาที่สมาคมสายใยน้ำใจแพร่ ลองมาฝึกอาชีพมาทำอาชีพดูอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามตอนนี้จดทะเบียนเป็นคนพิการทางจิตหรือยังคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
จดทะเบียนแล้วค่ะแล้วพอมาวันนี้รู้แล้วตัวเองป่วยไปรักษายอมรับตัวเองแล้วก็ได้เข้ากลุ่มที่ดูแลจิตเวชโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมอบรมกับสมาคมน้องรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ ได้พบคณะกรรมการ แล้วก็พบผู้ที่มีจิตอาสาในด้านนี้จริงๆ แล้วก็คือปกติหนูเห็นมีส่วนน้อยมาก ที่เขาจะมาช่วยสังคมในแบบนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้คือเพิ่มมากมาที่นี่ 300 กว่าคน
ค่ะ
รวมคณะกรรมการด้วย รู้สึกว่ามีกำลังใจแล้วมีความหวังว่าเรารู้สึกดีขึ้นแล้ว เราก็อยากช่วยเพื่อนที่เขา
ค่ะ
มีระดับที่ต่ำกว่าเราก็คือ
ที่มีปัญหาเหมือนเรามาก่อน
มีปัญหาเหมือนเรามาก่อนนะคะอยากช่วยเขา
หาทางออกไม่ได้ การจดทะเบียนกับคนเป็นขึ้นเป็นคนพิการเนี่ย รู้สึกยังไงมันเป็นตาบาปไหมมันทำให้คนอื่นมองเราในแง่ลบมากขึ้นบ้างไหมหรือคิดว่าเป็นเรื่องปกติในความรู้สึกของหนูเอง
ในความรู้สึกของหนูตอนแรกคือมีแอนตี้มั่งค่ะ คือไม่อยากเป็นในจุดนี้อับอายตัวเอง
ค่ะ
แล้วคนอื่นพ่อแม่อะไรเขาก็อับอาย
ค่ะ
นั่นคือส่วนลึกส่วนหนึ่ง แต่พอมาได้เข้ามาทำงานที่สมาคมได้อบรมฝึกอาชีพและบำบัดจิตขึ้นมา ความคิดเปลี่ยนเลยค่ะ
ค่ะ
คือเป็นอะไรที่โชคดีมาก ที่เราได้ขึ้นทะเบียน
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คือส่วนช่วยเหลือมีเยอะมาก
ค่ะ
ผู้ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เราก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือว่า เป็นคนพิการทางจิตได้ สิทธิ์คุณก็คืออยากให้ทราบว่า ผู้ป่วยจิตเวชเป็นมนุษย์คนหนึ่งค่ะ แต่ อาจมีส่วนที่เสียเหมือนเครื่องจักรอะค่ะ เสียแต่ว่าซ่อมได้ เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าหากเครื่องที่ทำงานเสีย แล้วเราซ่อมให้ดีขึ้นมาได้ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นคำเปิดเผยค่ะ
ในส่วนของที่เมื่อกี้บอกพี่นุชว่าหนูจดทะเบียนเป็นคนพิการทางจิตนะคะ
ค่ะ อย่างอื่น เราได้เปรียบเขาที่ว่าเรามีร่างกายครบ เรามีจิตใจที่เพี้ยนไปมั่ง แต่เรามียาควบคุมได้
ค่ะ
ก็คือ เรามีโอกาสดีกว่าเขาอะค่ะ ความคิดเรามีสมองเรามีมือเรามี
ค่ะ ค่ะ
หูเราฟังได้ ตาเราเห็นมองเห็น
อืม
ปากเราพูดได้ เรามีความสามารถมากกว่า
ค่ะ
คือไม่ได้ดูถูกหรือว่า
ค่ะ
คนพิการด้านอื่นนะคะ แต่ดูถึงความสามารถในการใช้ชีวิต เราใช้ชีวิตได้มากกว่าเขาค่ะ
ว่าเรามีความสามารถเรายอมรับตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ เรายอม
เราเป็นเครื่องจักรที่เสียแล้วเราซ่อมแล้วเราดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
เราสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อืม
นางจินตนาแสงศิลประภาค่ะ ดิฉันในนามของผู้นำ นายกสมาคมสายใยน้ำใจแพร่ซึ่งเป็นเครือข่ายของสมาคมแม่นะคะคือในการก่อตั้งสมาคมของเรานะคะเริ่มต้นเราก็จะ หาคณะกรรมการที่มีจิตอาสาที่มาจากหลากหลายอาชีพนะคะเพื่อที่จะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่เราจะมาสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาคมค่ะคือสมาคมของเรานี้เราก็จะประสานงานกับกลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลแพร่นะคะเพื่อให้กลุ่มงานจิตเวชเนี่ยได้คัดกรองผู้ป่วยที่รับการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นเนี่ยให้ส่งมาที่สมาคมของเราซึ่งเราจะอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองตำบลในเวียงห่างจากโรงพยาบาลก็ประมาณสักกิโลกว่าๆนะคะเราก็ขอให้ส่งมาเขาก็จะส่งทั้งตัวทั้งรายชื่อมา แล้วก็น้องอู้นี้ก็มาเจอกันโดยบังเอิญเพราะวันมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ทางวัดจะมีพิธีถวายกองทานเราก็นัดให้ผู้ป่วยที่ทางโรงพยาบาลน่ะส่งมาเนี่ยประมาณสัก10คนทีนี้เนื่องจากว่าวันนั้นนะคะพี่ก็วุ่นอยู่กับการจัดพิธีถวายกองทานผู้ป่วยที่มานั่งรอหลายๆคนเนี่ยเห็นว่าไม่มีกิจกรรม9โมงกว่า10โมงแล้วก็เลยพากันหนีไปทีละคน2คนเหลืออยู่คนเดียวนั่งอยู่ที่ศาลาไทยในวัดเอ๊ะพอทำพิธีข้างบนก็มองไปเห็นนั่งอยู่ก็เลยลงไปทักว่าหนูมาทำไมเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลส่งมาเพื่อที่จะให้มาฟื้นฟูที่นี่ ก็ชวนเขาขึ้นไปทำพิธีถวายกองทานซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราจะจัดให้ผู้ป่วยนะคะ หลังจากนั้นน้องเขาก็มาเยี่ยมสมาคมเราบ่อยๆเราก็มีการสัมภาษณ์แล้วก็มีการซักถามมีอะไรกันอยู่ ก็เห็นว่าน้องเนี่ยเขาขาดโอกาสไปนะคะเป็นเวลาหลายปีแล้วก็เนื่องจากว่ามองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเมื่อป่วยน้องเขาป่วยชนิดที่ว่าถึงไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงด้วยพอกลับมาเนี่ยชุมชนเขาเนี่ยก็มองว่าคนเข้าโรงพยาบาลสวนปรุงนี่เขาก็บอกว่าเป็นผีบ้า ในชุมชนเขาก็เริ่มไม่ยอมรับว่าเด็กคนนี้เป็นผีบ้าหมายความว่าอยู่นอกกรอบของสังคมเข้าไปแล้วน้องเขาก็ มีความเครียดเนาะก็ยังมีความซึมเศร้าไม่ยอมออกไปไหนอยู่ในบ้านตามที่เขาเล่าให้ฟังเนาะก็เลยชวนเขาว่าต่อไปก็ให้มาที่ สมาคมนี้ทุกวันนะ เขาก็เรียกแม่เนาะแม่ก็จะมีกิจกรรมให้เขาเพื่อเราก็ประมาณ1อาทิตย์เนี่ยเราได้สัมผัสกับเขาก็รู้แล้วว่าตัวตนที่แท้จริงเขาคืออะไรนะคะเราก็ดูแล้วว่า สำคัญที่สุดเขาเป็นคนที่ยอมรับตัวเองว่าเขาคือคนป่วย แล้วเขาก็ทานยาประจำนี่สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อทานยาประจำแล้วเขาก็มีความคิดที่ว่าเขาดีขึ้น แล้วเขาก็ดีใจว่าทำไมหนูไม่รู้ว่ามีสมาคมนี้เนี่ยพอหนูรู้แล้วหนูมีโอกาสมาอย่างเงี้ยหนูก็อยากให้เพื่อนๆหนูมีโอกาสบ้างนะคะเขาก็ชักชวนกลุ่มเพื่อนมา
ค่ะ
เราก็ได้ประมาณ10คน10คนนี้เราก็ฟื้นฟูไปกับน้องอุนะแล้วก็มีทั้งการให้การปรึกษาตามที่เราก็เคยผ่านการอบรมมาเนาะแล้วเราก็ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไม่ต้องเครียดถือว่านี่ก็เป็นบ้านที่สองของเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้านะอาทุกคนก็เหมือนแม่เขาก็เรียกแม่ทุกคนเนาะแล้วก็เขาก็อยู่กับเราไปอย่างมีความสุข
ค่ะค่ะ
จนกระทั่ง10คนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็จะฝึกเขาจนสามารถที่จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนป่วยคนอื่นๆมีคนหนึ่งก็ได้รับ
ค่ะ
ไปสมัครงานที่โกลบอลเขาก็รับเขาทำงานแล้วเมื่อวันที่1มีนาคม
ค่ะ
นะคะอย่างอีกคนหนึ่งน้องขวัญเนี่ยซึ่งไม่ค่อยออกบ้านไม่อยากจะเจอใครเพราะเขาเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวมานานพอมาเจอกับน้องอุเขาก็ได้เพื่อนแล้วน้องอุก็ได้เพื่อนรุ่นเดียวกันอีกคือน้องโยน้องติ๊ก4 คนนี้เป็นว่าเรียนมัธยม3พร้อมกัน
ค่ะ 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 ค่ะอืมค่ะ
ก็ช่วยกันเป็นเพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ
ทีนี้พอกลุ่มนี้เข้มแข็งแล้วเราก็จะเอาเขามาฝึกเพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนที่ว่า
คนอื่นต่อไป
ทานยาประจำแล้วให้มาฟื้นฟูอย่างเขานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันแบบ
แบบพี่แบบน้องแบบคนในครอบครัวเดียวกัน
ให้มัน เหมือนพ่อกับแม่ครอบครัวเดียวกันและให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะฝึกอาชีพให้เขานะคะอย่างเช่นการทำไข่เค็มแล้วก็เย็บพวงกุญแจเล็กๆน้อยๆเนี่ยดอกทิวลิปเนี่ยซึ่งมันไม่ยากทุกคนทำได้และข้างที่ทำที่สำนักงานเราเป็นวัดแล้วก็
เออ ค่ะ ค่ะ
มีการปลูกพืชผักสวนครัว
อืม
ว่างก็ให้เขาไปช่วยถอนหญ้าไปช่วยรดน้ำพอผักออกมาก็ช่วยกันเอามาล้างมาขายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะอยากให้อาจารย์ฝากให้กำลังใจเครือข่ายของเราอะค่ะที่ดูแลผู้ป่วยจิตเวชว่าเขาจะทำยังไงที่สามารถทำอย่างอาจารย์ได้ให้น้องเนี่ยกลับมาอยู่ในสังคมได้เพราะว่าบางคนอาจจะมองไม่เห็นแนวทางว่าจะทำยังไงนึกไม่ออกอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำให้หน่อยอะค่ะ
คือเริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องทำองค์กรของเราเนี่ยให้เข้มแข็งซะก่อนคือเราจะต้องให้กรรมการทุกคนเนี่ยมีความตระหนักรู้ว่าเมื่อเรามายืนจุดนี้เรามีบทบาทหน้าที่อย่างไร
ค่ะ
นะคะนอกจากบทบาทหน้าที่ตามข้อบังคับแล้วอีกสิ่งหนึ่งความมีจิตอาสาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเราจะต้อง
ค่ะ
สร้างจิตสำนึกคือส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นต้นทุนทางสังคมของสมาคมสายใยแพร่ที่มีกรรมการเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้อาวุโส
ค่ะ
มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิและเรามีทั้งผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย
ค่ะ
อยู่ในนี้เราก็ทำให้เขาเนี่ยรู้รักสามัคคี
ค่ะ
ให้รู้จักมีความรักความเมตตาเอื้ออาทรแล้วก็ให้อภัยกับคนอื่นโดยเฉพาะคนป่วยเนี่ยเราจะไปใช้ความรู้สึกกับเขาไม่ได้เราจะต้องเป็นคนที่ปล่อยวางใจเย็นว่าเวลาเขามีอาการขึ้นมาเราต้องนึกอยู่เสมอว่าเขาคือคนป่วย
ค่ะ
เราต้องให้อภัยเขา
ค่ะ
นะคะเขาจะเป็นแบบนั้นในช่วงเวลาแวบหนึ่งไม่ 10-15 นาทีถ้าเรานิ่งเราอย่าไปโต้ตอบเขาในขณะนั้นเราปล่อยวางเดี๋ยวเขาก็หันกลับมาหาเราเอง
ค่ะ ค่ะ
สำคัญที่สุดในการทำงานในการบริหารเนี่ยเราต้องได้ใจเขาซะก่อนนะคะคือเราจะต้องให้ทุกคนเนี่ยเราเป็นกัลยาณมิตรกัน
ค่ะ
นะมาทำงานด้วยกันด้วยใจไม่ใช่เฉพาะหน้าที่เมื่อทุกคนรู้แล้วว่ามาทำงานด้วยใจแล้วตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้เขาในเรื่องของการคิดดีทำดีพูดดีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลให้อภัยแล้วก็เสียสละด้วยก็ทำให้องค์กรเนี่ยค่อนข้างจะรักสามัคคีกันนอกจากงานในหน้าที่ละงานส่วนตัวข้างนอกของแต่ละครอบครัวเราก็เอื้ออาทรกันนะเราก็เลยไปมาหาสู่กันนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากผู้นำแกนนำทุกชมรมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราขอให้ทำงานด้วยใจและทำให้เป็นไปตามธรรมชาติเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเรารู้เขารู้เราแล้วรบ100 ครั้งเราก็ชนะ100 ครั้งเราจะทำอะไรเขา ถามมาทำเองเลยโทรมาวันนี้มีอะไรให้ช่วยไหม
ค่ะ
อาทิตย์แล้วเมื่อไหร่เราจะไปเยี่ยมผู้ป่วยเมื่อไหร่เราจะเอาผู้ป่วยมาทำกิจกรรมคือทุกคนเนี่ยใจเข้ามาอยู่ที่เราแล้วอ่ะ
เพื่อผู้บกพร่องจิตแห่งประเทศไทยก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะชมรมองค์กรเครือข่ายของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องจิตแห่งประเทศไทยที่ให้ความร่วมมือนะคะมาเข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายของสมาคม ต้องบอกว่าสมาคมเนี่ยจะยืนอยู่ได้ก็เพราะว่าองค์กรเครือข่ายของเราเข้มแข็งแล้วก็ทำงานมีทิศทางแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีจุดยืนที่จะสร้างให้องค์กรของเราเข้มแข็งแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตัวพก.เอง กองทุนที่สนับสนุนงบประมาณหน่วยงานโดยเฉพาะท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะคะซึ่งให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานแล้วก็หน่วยงานที่วิทยากรทุกๆหน่วยงานที่มาให้การสนับสนุนนะคะมาให้องค์ความรู้กับองค์กรเครือข่ายของเรารวมทั้งเจ้าของสถานที่นะคะที่ให้บริการแล้วก็ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะก็ในนามของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยก็ขอขอบพระคุณค่ะ